In una stanza buia e solitaria, chiusa,
ก่อนทรงนำสวดทูต สวรรค์แจ้งข่าวสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรง
togliete la pietra,
กระตุ้นคริสต
tirate fuori tutto quello che c'è dentro.
ชนให้พระเจ้าจูงมือเราไป เฉกเช่นเด็ก
Ah, mi dà vergogna, vai fuori.
ตัวน้อยๆที่กำลังหัดเดิน เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม สัปดาห์ที่ 5 ในเทศกาลมหาพรต สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้ก่อนทรงนำสวดพระองค์ทรงเรียกร้องสัตบุรุษให้ทำตนเหมือนอย่างตอนที่ยังเป็นเด็กตัวน้อยๆที่เพิ่งหัดเดิน โดยให้พระเจ้าจูงมือและนำทางไปแม้ในยามที่พลาดล้มหรือรู้สึกท้อแท้ก็ตาม
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มนำสัตบุรุษพิจารณาพระ วรสารวันอาทิตย์
Oggi, ma
สัปดาห์ที่ 5 ในเทศกาลมหาพรต
la quinta domenica di Quaresima,
ของนักบุญยอห์นบทที่ 11 ข้อ
il Vangelo
1 ถึง
ci presenta la risurrezione di Lazzaro.
45 เรื่องการกลับคืนชีพของลาซารัส เพื่อนอันเป็นที่รักของพระองค์
È l'ultimo dei miracoli di Gesù
ซึ่งนี่คืออัศจรรย์ครั้งสุดท้ายแล้วที่บอกเล่าไว้ในพระวรสารก่อนจะถึงปัสกา
narrati prima della Pasqua, la risurrezione del suo amico Lazzaro.
พระองค์ทรงยืนยันว่า
Lazzaro,
พระเยซูเจ้า ทรงบอกกับเราให้ลุกขึ้น
un caro amico di Gesù, il quale sa che sta per morire,
กลับไป ยังหนทางที่เดิน มาแล้ว
si mette in cammino, ma arriva a casa
ฟื้นฟูความ มั่นใจเสียใหม่
4 giorni dopo la sepoltura,
เราจะจูงมือท่านไปเหมือนอย่างตอนที่ท่านยังเป็นเด็กที่เริ่มหัดเดิน
quando ogni speranza è già perduta.
พระสันตะปาปาทรงมอบคำปลอบโยนของพระเยซูเจ้า
La sua presenza però riaccende un po' di fiducia
เหล่านี้ในขณะ ที่ทรงเน้นย้ำถึงพลังอันเหลือเชื่อของพระเจ้าในการฟื้นฟูเราแม้ทุกอย่างดูเหมือนจะ
nel cuore delle sorelle Marta e Maria. Esse pur nel dolore si aggrappano a questa luce, a questa
สูญสิ้นไป แล้ว ดังนั้นเราจึงพูดได้ว่าเรามาถึง
piccola speranza.
ที่สุดของ
E Gesù li invita ad avere fede
เครื่องหมายอัศจรรย์ของพระองค์ก็ตอนที่พระเยซูเจ้าทรงทำให้ลาซารัส
e chiede di aprire il sepolcro.
เพื่อนรักของพระองค์กลับคืนชีพนี้แหละ
Poi Gesù prega il Padre e grida: Lazzaro, vieni fuori.
แม้ ความหวังทั้งหลายแหล่ดูเหมือนจะสูญสิ้นไปแล้วก็ตาม
E questi torna a vivere ed esce. Questo è il miracolo, così semplice. Il messaggio è chiaro.
จากนั้นพระองค์ทรงเน้นย้ำว่า
Gesù dà la vita.
พระเยซูเจ้าทรงให้ชีวิต
Per un torto, un tradimento subito, per un grave errore commesso, ma
แม้มันดูเหมือนจะ หมดหวัง ไปแล้วก็ตามมันง่ายสักแค่ไหนที่จะรู้สึกสิ้นหวัง
facile che anche pensato disaspettare, disperare.
ง่ายแค่ไหนที่จะพบเจอผู้คนที่สิ้นหวังด้วยเพราะความสูญเสียอัน
A volte sentiamo
ปวดร้าว
che non c'è niente da fare.
ความเจ็บป่วย ความผิดหวังอันขมขื่น
Chiude la porta a ogni speranza.
การทนทุกข์ จากความผิดพลาดหรือจาก
Ci sono momenti
การทรยศที่ได้รับ
in cui la vita sembra un sepolcro chiuso.
และความผิดพลาดร้ายแรงที่ได้กระทำในช่วงเวลาเหล่า
Tutto è buio.
นี้ชีวิต
Intorno si vedono solo dolore e disperazione.
มักจะดูเหมือนคูหาฝังศพที่ปิดตายที่ซึ่งทุกสิ่งดูช่างมืดมน
Il miracolo di oggi ci dice che non è così,
และ รายรอบก็มีแต่ความโศก เศร้าและสิ้นหวัง
la fine non è questa.
อย่างไร ก็ตาม
Che in questi momenti
วันนี้พระเยซูเจ้าทรงบอกกับเราว่า
non siamo soli,
นี่มิใช่สาระ
anzi che proprio in questi momenti Lui si fa
แต่กลับทรง ยืนยันว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง
più che mai vicino per ridarci la vita. Gesù piange.
ตรงกันข้าม
Il Vangelo dice che Gesù davanti al sepolcro
ในช่วงเวลา เหล่านี้นี่เองที่พระองค์เสด็จมาอยู่ใกล้ชิดเรากว่าที่เคยเพื่อฟื้นคืน
di Lazzaro ha pianto.
ชีวิตให้แก่เรา
E oggi Gesù piange con noi.
พระเยซูเจ้าทรงเชื้อเชิญเราให้มีความเชื่อและมีความ
Come ha potuto pianto, togliete la pietra. In questi momenti
หวังต่อไป
noi abbiamo come una pietra dentro
อย่า ปล่อยให้ตัวเองต้องถูกบีบคั้นด้วยความรู้สึกด้านลบ
e l'unico capace di farla andare
อย่าทนแบกรับ ความเจ็บปวด
fuori è Gesù.
ความผิด พลาด และแม้แต่ความล้มเหลว
Sua parola, togliete la pietra.
และอย่าได้ซ่อนมันไว้ในห้อง ปิดตายที่ทั้งมืดมิดและดูวังเวง
E questo ci dice Gesù, anche a noi. Togliete la pietra.
จงยกแผ่นหินออก
Il dolore,
เอาทุกอย่างที่อยู่ข้างในออกมาซะ
gli errori, anche i fallimenti,
โยนมันมาให้เราด้วยความมั่นใจโดยไม่ต้อง
non
หวาดหวั่น
nascondeteli dentro di voi,
เพราะเราจะอยู่
in una stanza buia e solitaria, chiusa.
กับท่าน เรารักท่าน
Togliete la pietra,
และเราอยากจะให้ท่าน กลับมามี
tirate fuori tutto quello che c'è dentro.
ชีวิตอีกครั้ง และอย่างที่ทรงบอกกับลาซา
Non ne vergogna,
รัสพระเยซูเจ้าก็ทรงย้ำกับเราแต่ละคนว่า
vai fuori. Gettatelo in me con fiducia, dice il Signore.
จงลุกขึ้น กลับไปยังหนทางเดิม
Io non vi scandalizzo, dice il Signore.
ฟื้นความมั่นใจให้กลับคืนมา อีกครั้ง
Gettatelo in me senza timore,
เราจะจูงมือท่านไป เหมือนตอนที่
perché io sono con voi, vi voglio bene e desidero che torniate a vivere.
ท่านยังเป็น เด็กที่กำลังหัดเดิน ในชีวิต นี้กี่
E come a Lazzaro ripete ognuno di noi, vieni,
ครั้งกี่หนแล้วที่เราพบว่าตัวเองเป็น แบบนี้
vieni fuori,
คือไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นอีกครั้ง
rialzati, riprendi il cammino,
แต่กระนั้นพระเยซูเจ้าก็ยังตรัสกับ
ritrova fiducia.
เราว่า
Quante volte nella vita
ลุก ขึ้น
ci siamo trovati così, in questo stato
ลุกขึ้น เถอะ เราจะอยู่กับท่านเอง
forza per rialzarci. E Gesù, vai, vai avanti, io sono con te.
แล้วทรงกระตุ้นสัตบุรุษ
Io ti prendo io per mano, dice Gesù,
ให้แก้ผ้าตราสังที่มัดรอบ ตัวเราออก
come quando da piccolo imparavi a fare i primi passi.
ได้โปรดอย่า ยอมแพ้ต่อการมองโลกในแง่ร้ายที่
Caro fratello, cara sorella,
ทำให้จิตใจเราต้องหดหู่ อย่ายอมแพ้ต่อความหวาด
togliti
กลัวที่ทำให้เราต้องอ้างว้าง
le bende che ti legano.
อย่าท้อถอยเพราะความ หลังจากประสบการณ์อันเลวร้าย
Non cedere al pessimismo che deprime,
และอย่ายอมแพ้ต่อความหวาดกลัวที่จะทำให้
non cedere al timore che isola,
เราอ่อนเปลี้ย
non cedere allo scoraggiamento per il ricordo di brutte esperienze,
เราต้องการ ให้ท่านเป็นอิสระและมีชีวิตชีวา
non cedere alla paura che paralizza.
เรา จะไม่ทอดทิ้งท่าน และเราจะอยู่กับท่าน อย่า ปล่อยให้ความเจ็บปวดมากักขังเรา
Gesù ci dice: io ti voglio libero, ti voglio vivo,
อย่าปล่อยให้ความ
non ti abbandono e sono con te.
หวังต้องมาลาย
È buio tutto, ma io sono con te.
พี่น้องชายหญิงทั้งหลายให้เรากลับมา
Non lasciarti imprigionare dal dolore, non lasciar morire la speranza.
มีชีวิตชีวากัน เถอะ
Fratello, sorella,
ขอ พวกเราได้ทบทวน
ritorna a vivere. Come faccio?
ข้อความในพระวรสาร
Prendimi per mano.
ของนักบุญ
Lui ci prende per mano,
ยอห์นบทที่ 11 นี้ อีกครั้งเพราะมันจะ
lasciati tirare fuori.
เป็นประโยชน์
È lui è capace di farlo.
กับเรา
In questi momenti brutti
มันคือบทเพลงสรรเสริญ ชีวิต
passiamo tutti noi.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทศกาลปัสกาใกล้จะมาถึง
Cari fratelli e sorelle, questo brano
บางที เราเองก็มีภาระหรือมีความทุกข์อยู่ในใจซึ่งมันดูเหมือนจะบดขยี้เรา
del capitolo 11 del Vangelo di Giovanni
ด้วยเหตุ นี้จึงขอให้เราออกไปพบเจอพระเยซูเจ้า
È un inno alla vita e lo si proclama quando la Pasqua è vicina.
พระผู้ทรงอยู่ใกล้ชิดเรา และดัง
Forse anche noi in questo momento portiamo nel cuore qualche peso,
นั้น เราจะ สามารถเปิดใจต่อพระองค์และฝากความกังวลเหล่านี้ไว้กับ
qualche sofferenza
พระองค์ได้หรือเปล่า
che sembrano schiacciarci,
เพื่อที่เราจะได้เปิดคูหาที่
qualche cosa brutta, qualche peccato vecchio che non lasciamo intravedere
ฝังปัญหาต่างๆไว้ และมองข้าม ธรณีของมันไปสู่แสง สว่าง ของพระองค์
qualche errore di gioventù, ma non si sa mai.
และในทางกลับกันใน ฐานะกระจกบานเล็กๆแห่งความรักของ
Queste cose brutte
พระเจ้า
dobbiamo andare fuori.
เราสามารถจะทำให้สภาพแวดล้อมที่เรา
Gesù dice vai, fuori.
อาศัยอยู่สว่างไสวไป
Allora è il momento di togliere la pietra e di uscire incontro Gesù,
ด้วยวาจาและท่าที ที่มีชีวิตชีวาได้หรือเปล่า
che è vicino.
และเราได้เป็น ประจักษ์พยานถึงความ
Riusciamo ad aprire il cuore e ad affidargli le nostre preoccupazioni.
หวังและความ ชื่นชมยินดีในองค์พระเยซูเจ้าบ้างไหม
Facciamo? Riusciamo noi ad aprire il sepolcro dei problemi? Siamo capaci? E a guardare oltre la soglia verso la sua luce?
ที่สุดพระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่า
O abbiamo paura di questo?
เราทุกคนล้วนเป็นคนบาป
E a nostra volta, come piccolo specchio dell'amore di Dio,
ดังนั้นพี่น้อง ที่รัก พ่อจึงอยากจะบอกกับบรรดาผู้ไปแก้
riusciamo a illuminare gli ambienti in cui viviamo
บาปสักเล็กน้อย ว่า
con parole e gesti di
ขออย่าลืมว่าลูกก็เป็นคนบาปเช่นกัน และการที่
testimoniamo la speranza e la gioia di Gesù.
ลูกเข้าไปในที่ฟังแก้บาป
Noi peccatori, tutti.
ก็มิใช่เข้าไปเพื่อจะรับทน ทรมาน
E anche vorrei dire una parola ai confessori.
หากแต่ลูกเข้าไปเพื่อที่จะให้อภัยและอภัยให้กับทุกสิ่ง
Cari fratelli, non dimenticatevi che anche voi siete peccatori.
เช่นเดียวกันกับที่พระเจ้าทรงยกโทษให้ กับทุกๆสิ่ง
E voi siete nel confessionale
จึง ขอพระแม่มารีพระมารดาแห่งความหวัง
non per torturare, per perdonare.
โปรดฟื้นคืนความชื่นชมยินดีที่จะ
E per perdonare tutti, come il Signore perdona tutti.
ทำให้เราไม่รู้สึกอ้างว้างและฟื้น
Maria, Madre della Speranza, rinnovi in noi la gioia
คืนกระแสเรียกที่จะ นำความสว่างมาสู่ความมืดมนที่อยู่ร
di non sentirci soli e la chiamata a portare luce nel buio che ci circonda.
อบๆตัวเราด้วย เทอญ